สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมบ่าวเล็กโดฮานะครับสวัสดีวันที่ 25 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทำอะไรก็ราบรื่นนะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาตีความนะครับมาจัดเรียงตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดกันใหม่นะครับ หลังจากปฏิทินคำชะโนดนะครับเข้ามาถึง5งวดติดนะครับท่านผู้ชมมางวดที่แล้วปรากฏว่าพลาดไปนะครับเราจะมาจัดเรียงตัวเลขกันใหม่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ไปดูกันนะครับตัวเลขของคำชะโนดในงวดนี้นะครับที่ให้ตัวเลขมานะครับ ตัวเลขของปฏิทินคำชะโนดนะครับงวดนี้ให้เลขเด่นนะครับนั่นก็คือเลข1กับเลข6นะครับเราจะมาจับแยกตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับโดยการดูตัวเลขที่อยู่ในเลขปฏิทินครับมีตัวเลขไหนบ้างนะครับไล่เรียงจากน้อยไปหามากนะครับท่านผู้ชมเราจะได้ตัวเลขดังนี้นะครับ เราจะแยกตัวเลขออกมาเป็นตัวเลขเดี่ยวนะครับเราจะได้เลข1เลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข8นะครับในการจัดเรียงตัวเลขนะครับเหมือนเดิมนะครับที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมผมจะสรุปตัวเลขอย่างรวดเร็วให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ ตัวเลขที่จัดชุดได้นะครับจะเป็นตัวเลข2ตัวนะครับนั่นก็คือเลข17 18 85 16แล้วก็19นะครับเราตัดเลขซ้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมีเลขกันนะครับเลข6นั่นก็คือเลข19นะครับ สรุปแนวทางปฏิทินคำชะโนดนะครับจะเรียงตัวเลขกันใหม่นะครับตัวเลขที่แนะนำเป็นแนวทางในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเลข17 18 85 16แล้วก็19นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ผู้ที่กดติดตามนะครับ บุญนภาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีแต่ความโชคดีในเรื่องการเสี่ยงดวงนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ